สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ครับพี่น้องว่าสิอยู่บ้านมันมุมมือกับบ่มุมจักเที่ยหรอกครับ บ่มุมมาลงน้ำคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> สิมุดน้ำยิงปลาคือเก่าครับมีอาวุธ ยามเว้นก็มุดน้ำยิงปลายามคืนไปไต่แมงพี่น้อง มันแล้งในฝนบ่ตกจักเที่ยอะไรก็ได้ หาอยู่หากินสืบมื้อสืบเว็นไป แต่ว่ามื้อแลงที่สิไปคือบ่ไป ตอนนี้ก็ เกือบสามโมงแล้วพี่น้อง ผมบ่เกี่ยวเลยสิสามก็แล้วครับ ไป ไปเบิ่งในน้ำกันเลยครับพี่น้องฮ้อนอยากลงเต็มที่แล้วไป โอ้ย ว่านสิบ่มีปลาพี่น้อง มุดรอไปรอมา นกเขามาอีกครับ เห็นอยู่ไกล โอ้ยเดี๋ยว ฮะ มีแต้มแล้วพี่น้องมีแต้ม ปลาดูเขามา ลูกปลาดูเขามาก่อนนึกว่าจะบ่ มีปลา เดี๋ยว ปลดก่อนครับ <laughs> ได้อมแต้มหนึ่งแล้ว เอาครับพี่น้องปลดแล้วครับโอ้โห ดินแห้งแต่ตัวน้อยนึงก็ได้ มุดเล่นไปเล่นมาสี่หาเที่ย ก็ยังพออยู่ไปไปอุ้มครับ เดี๋ยวสิมุด ต่ออีกพี่น้อง มุดรอบ้างอีกก่อน หามันมี หามันมาอีก ไปครับพี่น้อง ที่ได้ตัวเดียวแล้วครับอุ้มนี่ โดนเติบแล้วครับ บ่พออีกเลย ข้าใหญ่อุ้มพี่น้องไป ไปครับ ว้าย หลุดจับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ห่วย โอ้มันอยู่ไกลโพดซะแล้ว ว้าย คือหลุดวะดินปุ๊บปุ๊บหลุดเลย บ่ทันสอนแล้วลูกปืนไป อยู่ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ก็มันจะบ่สอน โอ้เสียงรถก็ได้ โอ้ย เอา เออ เป็นจังได๋วะมื้อนี้แม่ <laughs> เยอะๆเป็นหยังล่ะพี่น้องมื้อนี้ แม่ ถือใส่แล้วได้แต่เก็ดครับเลย ห้วย นี่ปลาสองเที่ยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาโดจึงมาแต่ใส่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าลุยไปจังไดบุลูกปืน แฉลบตีบ่เข้าได้แต่เก็ดพี่น้องโอ้ย แม่ต่อเนื่องกันเลยครับ ไอ้ยะ ห่วย ยิงปลานกเขาก็หลุดยิงปลาโดก็ยังมาถุยไปจังไดเนี่ย มันถือหม่องใดมันคือได้แต่เก็ดนะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกวะ โอ้ต่อเนื่องเลยเด้นี่พี่น้อง ยะนึกว่าสิบ่มีปลาอยู่ แต่ว่ามันหังมีปลาโด โอ้ อีกแล้ว เป็นจังไดวะ อ้าวมื้อนี้ จังไดเนาะพี่น้องไอ้บัด โอ้ โอ้ยมันได้ยิงอีกบ่บัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอีกจะข้าวก่อนพี่น้อง โอ้ยมุดอยู่ทางใต้ เงยขึ้นมาจังได๋ยังว่าปลาโดอยู่เทิงๆพี่น้องโอ้ย มาแต่ไสเว้ย เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อนครับ รถกระแลนบึ้มบึ้มบึ้มอยู่สะพานพี่น้องโอ้ยพูดอะ ก็เลี้ยวเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบอด บ่เห็นแล้วบอดยิงวัดสองเทียแล้วเนาะ โอ้โห โอ้ โหใจเจ็บขาดพี่น้องเลย ว้าย นี่มาอีกเลย สองพุ่นพี่น้องเลยมาดิ สองตัวพุ่น ปลา ยิงอยู่อุ้มเดียวสามเทียเลยพี่น้อง ได้ตัวเดียวเลยครับ ปลานกเขา ตัวแรกหลุดครับยิงเดียวดินหลุด ตัวสองปลาโด ได้แต่เก็ต ตัวสามตัวสี่มาพร้อมกันเลย โอ้ พูดเดี๋ยวขออนุญาตห้อยปลาก่อนครับพูดปลาอยู่พูด ตัวนั้น ไปห้อยปลาก่อนพี่น้องพูดปลาตัวพุ่นห้อยอยู่พุ่นครับ โอ้ย ปะทั่วปะทั่ว นี่ครับปลาตัวนั้น เดี๋ยวขออนุญาตห้อยครับพี่น้อง อย่าดี ครับพี่น้องห้อยแล้วเหรอครับ เดี๋ยวไปหมุดเบิ้งคูมันอีกนะครับคูตัวยิ่งเมื่อกี้นี่แหละ อุ้มเดียวยิ่งหดสามเทีย หลุดไปสองแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับ บ่มีอีกเลยครับพี่น้อง คือจะได้เท่านั้นเลยเหรอเบิ่งสองแต้มซ้ำเก่าแล้ว โอ้ย แบตก็สิเบิดพี่น้องบาดนี้โอ้ยสิจบคลิปให้บ่น้อบาด <laughs> ได้สองตัวเลยพี่น้องเอ้ย ยิงปลาแล้วก็หลุด สองแต้มซ้ำเก่าเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นโคกครับ ปลดปลาขึ้นโคกกันพี่น้องปลาหอยอยู่นี่แหละครับ เอาครับพี่น้อง ได้สองแต้มซ้ำเก่านี่แหละครับ แบตก็สิเบิดโอ้ย ยิงสี่ สี่เทีย หลุดสองตัวพี่น้องเอ้ย ปลาโดก็หลุด สิถากไว้เร็วเบิ่งปลาไอ้ นกเขานี่หลุดแท้แน่นอน ปลาโดนี่คือสิถากก็ได้เจ็ดติดมาไหมมันยิ่งใกล้โพดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าจะพอไหม เดี๋ยวแบตที่เบิดก่อน สวัสดีครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ สองแต้มก็โอเคก็แล้วพี่น้อง ไปเข้าบ้าน